สวัสดีครับ อยู่กับผม Namo Gaming นะครับ กับเกม Flyff Universe ครับ วันนี้ผมจะมาสอนระบบ Switch Equip หรือว่าระบบสลับของโดยการกดเมาส์แค่คลิกเดียวครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เรากดไปที่เมนู แล้วก็เนี่ยครับ Switch Equip โอเค หลังจากที่เราต้องใส่ของที่เราจะต้อง setting ก่อนนะครับ ให้ใส่ในตัว เสร็จแล้วเรากดคำว่า copy เนี่ยครับกด copy ทีหนึ่งแล้วเรากด save ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ อย่างนี้อันนี้ผมเป็นของสำหรับสายลากเนาะก็จะเป็นแบบตั้งชื่ออะไรไปก็ได้ skill ผมก็ตั้งว่า skill เอาไว้ลง skill เนาะโอเค เสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตั้งอีกสักเซตหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นของแบบสาย damage แล้วกันเปลี่ยนขวานเป็น damage damage อันนี้เซต defense ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเซตเซตแบบ crit damage แล้วกันประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็กดที่ copy อีกทีหนึ่งมันจะเปลี่ยนตรงนี้ไปเป็นของเป็น damage ละ ผมก็ตั้งชื่อเหมือนเดิม save ไปเลยก็ตั้งไปว่า damage เสร็จแล้วพอเราจะใช้อะครับ ให้เราเลือกตรงนี้แล้วก็กดลากมาครับ ลากมาเลยที่ลากมา แล้วก็ damage อันนี้ลากมาโอเค อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว เวลาเราจะสลับนะครับสมมติเราจะลง skill ก็ปั๊บสลับมาตรงนี้ สลับมาแล้วก็ลง skill อะไรได้ปกติ สมมติเราถึงบอสละระยะสลับเป็น damage เนี้ยโอเคเนี่ยครับ ก็สะดวก ง่ายนิดเดียวครับ ที่จะแนะนำก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือปัญหาเกี่ยวกับเกมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ จะมีกลุ่ม Discord กับกลุ่ม Facebook เข้ามาสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันครับ ขอบคุณครับ